สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนทนายตั้มเปิดตัวหมากสำคัญลั่นไม่สนเงินขอลุยหาความจริงเพื่อแตงโมทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นอีกหนึ่งคนที่เปิดหน้าช่วยกรณีนักแสดงสาวแตงโมนิดาหลังพลัดตกเรือจนเสียชีวิตโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้โพสต์เอาไว้ว่าผมพูดมาตลอดว่าที่ผมออกมาช่วยเพื่อแตงโมคนเดียวเท่านั้นฉะนั้นพวกเราช่วยกันต่อคิดว่าเห็นแก่แตงโมกันนะครับ แฮชแท็กอย่าสิ้นหวังกระทั่งห้ามีนาคมหกห้าที่ผ่านมาทนายตั้มได้โพสต์อีกว่าวันนี้มีบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโมมาคุยกับผมแฮชแท็กจันนี้รู้เรื่องล่าสุดทนายตั้มได้โพสต์ภาพคู่ต่อยดายศพี่ชายของแตงโมพร้อมข้อความว่าถึงแม้แม่น้องแตงโมจะไม่ติดใจสาเหตุการตายของลูกสาวแล้วแต่วันนี้พี่ดายศซึ่งเป็นพี่ชายน้องแตงโมและเป็นผู้เสียหายคนหนึ่งทนไม่ไหวขอร่วมตามหาความจริงกับผมเพื่อหาสาเหตุการตายของน้องสาวพรุ่งนี้เวลาเก้านาฬิกาผมกับพี่ดายศจะเข้าไปพบตำรวจเพื่อสอบถามความคืบหน้าคดีและขอให้สอบประเด็นที่ยังสงสัยอยู่พี่ดายศบอกกับผมว่าผมไม่แน่ใจเรื่องเงินผมขอทำเพื่อน้องเป็นครั้งสุดท้ายเราจะสู้ไปด้วยกันแล้ว เอฟ ซี น้องแตงโมพร้อมจะสู้ไปกับพวกเราไหมครับ แฮชแท็กหยุดโฟกัสเรื่องแม่รับตังค์แล้วกลับมาทวงความยุติธรรมให้น้องแตงโมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ